สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ กับเพจวิชาชีววิทยาครูคิง by ครูคิง wiriya yodjan นะคะ วันนี้ก็เป็นเทปที่ 2 ที่เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเหตุที่ครูต้องมาถ่ายวิดีโอรอบนี้เนี่ยเพราะมีนักเรียนโดยเฉพาะเด็กม.5 เนี่ยและนักเรียนชั้นม.6 ที่กำลังจะเตรียมสอบ inbox มาถามครูเยอะมาก อาจารย์คิงช่วงนี้หนูเรียนเกี่ยวกับระบบร่างกาย แล้วมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่คุมร่างกายของเราแล้วโครงสร้างซับซ้อนจำก็ยากมาก อาจารย์คิงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าครูหมายถึงอะไร มันคือสิ่งนี้เลย สมองของเรานะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเทคนิคและวิธีการในการจำหน้าที่และโครงสร้างของสมองแต่ละส่วน แต่ขอย้ำก่อนนะคะ เพลงสามารถช่วยได้แค่ส่วนหนึ่ง นอกนั้นนักเรียนต้องกลับไปทำความเข้าใจกับมันนะคะ ทีนี้ค่ะครูได้มีโอกาสไปอ่านนะคะ ในหนังสือเรื่อง 500 ล้านปีของความรัก ถ้านักเรียนมีโอกาสไปหามาฟังนะคะ ไปหามาฟังนะคะ เขาอธิบายโครงสร้างของสมองได้อย่างน่าสนใจค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราเปรียบเทียบสมองเหมือนกับไอติมลูกหนึ่งนะคะ มีกรวยไอติม ไอติมลูกที่หนึ่งสมมุติเป็น ไอติมลูกเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอติมลูกที่2เนี่ยเขาบอกว่ากรวยไอติมจะเหมือนกับสมองส่วนหลังของเราหรือว่า hindbrain นั่นเองนะคะ ไอติมลูกที่ 1 อยู่ตรงกลาง ระหว่างไอติมลูกข้างบนกับข้างล่างนะคะ ไอติมตรงนี้คือ midbrain midbrain คืออะไร สมองส่วนกลางของเรา และก็ด้านบนสุดเลยใหญ่มากนะคะ ก็คือ forebrain หรือสมองส่วนหน้า พูดง่ายๆเลยคือสมองของเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ อาจารย์คิง แล้วใครบ้างที่มีสมอง 3 ส่วน โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็คือพวก vertebrate หรือสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเอง เริ่มตั้งแต่ปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสุดท้ายพวกเราสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ต่อให้ปลาเองหรือกบเอง เต่านก และก็เราเนี่ยมีสมอง 3 ส่วนเท่ากัน แต่อัตราส่วนของสมองแต่ละส่วนไม่เหมือนกันนะคะ ในหนังสือเล่มนั้นอธิบายได้ดีมาก เขาบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่สมมุติว่าครูให้ปลากับให้ลิง หรือคนก็ได้ค่ะ ไปทำการตักไอติมค่ะ แน่นอนเลย น้องปลากับเราต้องได้กรวยไอติมขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าสมองส่วนหลังไม่ว่าจะเป็นใคร จะมีขนาดเกือบจะเท่าๆกันนะคะเพราะอะไร เพราะสมองส่วนหลังของเราเนี่ยควบคุมเกี่ยวกับเบสิกพื้นฐานจริงๆเลย เช่นการทรงตัวและก็การ หายใจของเราค่ะ ส่วนสมองส่วนหน้าลูกนี้ ยิ่งเจริญขึ้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้น เช่น ถ้านักเรียนเอาสมองส่วนหน้าของเรากับของปลาไปเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะพบว่าของปลากับของเราเนี่ยปลาแบบเทียบไม่ได้เลย ของเราใหญ่มาก แต่ของปลาจะเล็กกว่าของเราเยอะ ส่วนสมองส่วนกลางนะคะเขาบอกว่าสัตว์ยิ่งวิวัฒนาการสูงขึ้น สมองส่วนกลางยิ่งมีแนวโน้มจะลดขนาดลงเรื่อยๆ สรุปแล้วก็คือ สมองแบ่งเป็น 3 ส่วน สมองส่วนหน้าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามวิวัฒนาการ สมองส่วนกลางจะเล็กลงเรื่อยๆ และสมองส่วนหลังมีขนาดพอๆกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ สมองแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ ๆ ก็จริง แต่ว่าแต่ละส่วนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆอีกนะคะ เรามาดูกันทีละส่วนค่ะ เริ่มจากสมองส่วนหลังนะคะ คือกรวยไอติมของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนย่อยๆด้วยกัน เริ่มจากนะคะ ตรงนี้คือ pons นะคะ พอนักเรียนเห็นว่ามีลักษณะป่องๆ เหมือนคนกำลังท้องนะคะ จะอยู่ติดกับบริเวณนี้ค่ะ ใกล้ๆกันเลย ส่วนบริเวณนี้คือ medulla oblongata อีกครั้งหนึ่งนะคะ medulla oblongata ครูเองเนี่ยจำยังไงรู้ไหมคะ อาจจะน่าเกลียดนิดนึง ครูจำว่าน้องพร มีผัวเป็นคนขับรถเมย์พรกับเมย์อยู่ใกล้กัน ติดกันเสียบจึ๊กเข้าไป พรก็เลยท้องนะคะ แล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านค่ะ ด้านหลังใหญ่ๆ นิดนึงตรงนี้นะคะ สีน้ำตาลที่นักเรียนมองเห็นเนี่ยคือ cerebellum โดยที่ pons medulla cerebellum คือสมองส่วนหลังหรือ hindbrain นั่นเองค่ะ ต่อไปสมองส่วนกลางของเรานะคะ ก็คือตรงส่วนบริเวณแถวๆนี้จะเล็กมากทำไมถึงเล็ก เพราะครูบอกแล้วสัตว์ยิ่งเจริญสมองส่วนกลางของเรายิ่งเป็นยังไง ยิ่งเล็กลงนั่นเองนะคะ จะอยู่ติดกันกับ pons แล้วก็ medulla เลย เพราะว่าสมองส่วนกลางหรือ midbrain หรือ optic lobe นักเรียนเรียกชื่อไหนก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งของสมองที่เราเรียกว่า brain stem หรือส่วนของก้านสมองนั่นเอง โอเคนะคะ และสุดท้ายสมองส่วนหน้าใหญ่สุดเลยคือเกือบทั้งหมดของสมองเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบริเวณแถวๆนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหม เห็นตาไก่ตรงนี้ไหมคะ แถวนี้แหละค่ะ คือสมองที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับบขส ทำไมอาจารย์คิง เพราะทาลามัสเป็นศูนย์รวมของกระแสประสาท แปลว่าก่อนที่กระแสประสาทที่ส่งจะเข้าสู่สมองเนี่ย จะต้องมารวมกันที่ทาลามัสก่อน ตามรากศัพท์แล้วเนี่ยทาลามัสแปลว่าฐานรองค่ะนะคะ เพราะทาลามัสของเราจะรองรับน้ำหนักที่ใหญ่มากของสมองด้านหน้าเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเด็กม.ปลายไม่รู้ไม่ได้นะม.4 ก็ต้องรู้ม.5 ก็ต้องรู้ม.6 สำคัญมาก มันหรือเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าทาลามัส ทางชีววิทยาคำว่าต่ำกว่าจะใช้คำว่าไฮโปนะคะ สมองส่วนนี้นักเรียนสังเกตได้เลยนะคะ จะอยู่ต่ำกว่าทาลามัสลงมา เราจะเรียกเขาว่าไฮโปทาลามัส โอเคนะคะ ต่อไปสมองส่วนหนึ่งที่เล็กมาก นักเรียนมองอย่างนี้ไม่เจอหรอกต้องจับพลิกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะที่เป็นเหมือนกับกระเป๋อเล็กๆ สีขาวๆ เราเรียกเขาว่า olfactory bulb โดยที่ B U L T B U L B bulb แปลว่ากระเป๋อ olfactory bulb เป็นกระเป๋อที่เกี่ยวข้องกับการรับกลิ่นค่ะ และสุดท้ายที่เหลืออยู่เกือบทั้งหมดเลยใหญ่มากนะคะ ก็คือ cerebrum หรือสมองใหญ่ของเรานั่นเองค่ะ สรุปแล้วสมองแบ่งเป็นกี่ส่วน 3 ส่วน ส่วนหลังมีใครบ้าง pons medulla cerebellum ส่วนกลางตรงนี้ก็คือ optic lobe และทั้งหมดที่เหลือคือสมองส่วนหน้า ประกอบด้วยทาลามัส ตรงนี้ไฮโปทาลามัส บริเวณนี้ olfactory bulb และที่เหลือทั้งหมดคือ cerebrum โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าครูจำหน้าที่ของมันได้ยังไงค่ะ นิดเดียวแค่ดู อยากบอกให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินสมองสำคัญแค่ไหน หากเธอจำได้รับรองว่าดีแน่นอน ก็เลยให้เพลง เอามาให้ร้องให้จำโครงสร้างสมอง หากเธอร้องได้รับรองไม่เป็นที่สอง เพราะว่าตัวน้องจะได้ที่สามแน่นอน พรหายใจ ให้น้ำลายไหลว่องไว ไม่มากความ เมดัลละหายใจไอจามตามว่า Olfactory bulb ดมกลิ่นในอาหารหอมดี เลยบอกว่า ไฮโปทาลามัสสำคัญนักรักษาสมดุลในร่างกาย ความต้องการพื้นฐานตอนนี้แค่ได้ เห็นหน้า สร้างฮอร์โมนฝากไว้เธอนะ ทาลามาคือที่รวมของประสาท ความจำความรู้คู่เช่าปัญญามาหา สิริบัม ตาหูจมูกปากลิ้นเคลื่อนที่ไปไหนขอให้บอกมา ซีรีเบลรัมทำให้ไม่ล้มยืนตรง ยามเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะสมองส่วนกลางใช้รับแสงโอ้ย